พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ รายงานสดจากอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ มื้อนี้พามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เทศบาลอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มื้อนี้มีการจัดนะครับ คล้ายๆ งานทุ่งค่ะพี่น้องค่ะ มีทรงมีสัตว์นะคะ แล้วก็มีพวกของเล่นของเด็กน้อยบักหลายหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ของเป็นตาเล่น เป็นตาม่วน เป็นตาซื่นนะจ๊ะพี่น้อง ไผมีบุตรลูกบุตรหลานอยู่แถวอำเภอบ้านดุง สร้างคอมจังซี้แหมค่ะ เฝ้าไร่จังซี้แหมค่ะ หนองหาน หนองเม็ก มาเที่ยวบ้านดุงได้เด้อจ้า คันผ่านมาทางนี้นะจ๊ะ ขึ้นนะคะ รถไฟเหาะเกือบตายพี่น้อง น้องแบมแม่สู มื้อแรกนะคะ น้องแบมไปมื้อวานนะจ๊ะ เขาเจ้ามีการขึ้นรถไฟเหาะก็คือขึ้นฟรีจ้ะพี่น้องค่ะ มีบัตรฟรี น้องแบมก็ไปเล่นนะคะ ไปเล่นกับน้องสาวนะคะ ขึ้นไปมันก็โยกบักสูงหนึ่งแหม เกือบเคิ่งหนึ่งนะคะ เป็นวงกลมก็คือฮอดเคิ่งหนึ่งเลย โอ้ ขาสั่นปักเกือบตายพี่น้อง โอ้ย ข่อยละสู้ชีวิตคัก น้องเขาสู้คัก โอ้ย หรือว่าข่อยเฒ่าแล้วบ่ ความดันขึ้น น้ำตาลในเลือดขึ้นสูง ตาโป ตาโฟ ตาลายเบิด พี่น้องจ้า น้องแบม โอ้ย กะขึ้นสูงโพดพี่น้อง เยี่ยวข่อยเกือบหยอด <laughs> นะคะพี่น้องค่ะ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเฮานะคะ เขาจัดวันปีใหม่นะคะ มีหลายอย่างหลายสิ่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แนวกินก็หลายหลาย มีแต่เป็นตาแซ่บเป็นตานัวเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ พวกหมอลงหมอลำหรือว่าอีหยังเขาก็มีจัดค่ะนะเมื่อคืน แต่ว่าหนูบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าจัดอีหยังแหน่ มื้อใดแหน่จ้ะ ก็พากันไปเบิ่ง อยากฮู้หยังก็ไปอยู่ในเพจบ้านดุงอัปเดตก็ได้จ้ะ เขาก็สิอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์อำเภอบ้านดุงเฮาเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มื้อนี้นะคะ น้องแบมก็พามาเล่นเครื่องเล่นฟรีกับน้องเขาค่ะ น้องไปนำน้องค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ข่อยละกอดน้องเขาเกือบตายสู ย้านความสูง คนบ่เคยมักความสูงจักเทื่อนะ น้องแบมย้าน <laughs> กรี๊ด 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 บาดผีเข้า กรี๊ด ตาย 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 โอ้ย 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 ตาย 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 <laughs> คางกระใส่กระตัน <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็พากันไปเล่นนะจ้าพี่น้องค่ะ เขาเจ้าจัดหมวดหมู่ดีอยู่ค่ะ ของกินของเล่นนะคะ ของซื้อฝากพ่อแม่ เสื้อผ้าก็ราคาบ่แพงค่ะพี่น้องค่ะ แนวกินแนวอยากนะคะ พาบุตรหลานไปเล่นได้ค่ะ เครื่องเล่นนี่ก็เริ่มต้นแค่ 40 บาทค่ะพี่น้องค่ะ คือเล่นแซ่บเล่นนัวค่ะพี่น้อง เขามีให้เครื่องเล่นเนี่ยครับ น้องแบมไปเล่นนี่ได้เล่นฟรีได้จ้ามื้อแรก เพิ่นขนไปเต็มรถปิกอัพคันบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง น้องแบมก็ไปนำเขาเจ้าค่ะ เขาเจ้าชวนก็ไปจ้ะพี่น้องค่ะ ไปเล่นม่วนเล่นแซ่บเล่นคักเล่นแน่เด้น้องแบม ก้มๆ นี่เจ้าบ่ต้องห่วงข่อยดอกค่ะ ข่อยเกือบเป็นลม <laughs> ข่อยลี้ ข่อยหลับตา มันสูงแหม แล้วมันหัวใจมันเป็นจั่งใดบุ มันเหมือนมันฟีดหัวใจไปอยู่ใต้กระตุ่มจั่งซี้แหมพี่น้อง เจ้าเป็นคือกันบ่ คันอยู่สูงๆ แล้วมันดิ่งลงเร็วๆ นะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่อยากมอง โอ้ย หน้าข่อยก็เลยสิซีดเบิด มาซีดบ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง ไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่เมื่อคืนมานะคะ ไปกินไปเที่ยววันคริสต์มาส แห้งค่ะ <laughs> แห้งพี่น้อง <laughs> ว่าได้เซาแห้งอยู่ คืออันนี้เซาแห้งเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวแม่ตัวมัมสู้ชีวิตมาค่ะ เครื่องเล่นเด็กน้อยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง คันไผมีบุตรลูกบุตรหลานก็พากันไปจ้ะพี่น้องค่ะ มีแต่แนวเป็นตาเล่น เป็นตาเล่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เด็กน้อยก็พากันมาปั่นเป็ดบ่ เขาเอิ้นปั่นเป็ดบ่จ้ะ แล้วก็มีพวกบ้านผีสิงเนี่ยค่ะ รถไต่นะคะ รถแล่นจั่งซี้ ปั่นปั่นปั่นไป พวกปาโป่งปาโป่ง ยิงโป่งยิงปืนจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วก็มีพวกของอยากของกิน เคสโทรศัพท์ พวกหมึกดองปลาดอง โอ้ย หลายคักพี่น้อง ข้อยกินมาคักหนึ่ง โอ้ย ม่วนคักอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยรู้สึกว่าข้อยเริ่มเฒ่าแล้วหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ นงพาเพลินนี่แหละค่ะ มาแจกบัตรฟรีแม่นบ่พี่น้อง ข้อยก็จำบ่ได้ ขอบคุณด้วยนะคะ ที่เอ็นดูชาวบ้านบ้านดุงของเรานะจ๊ะทุกคน นี่ เด็กน้อยบักหลายหนึ่งพี่น้อง เขาเจ้าแจกบัตรฟรี เขาเจ้าพาลูกพาหลานหลั่งมาจ้ะ อันนี้ก็ได้ฟรีเด้อจ้ะ น้องแบมบ่เล่นดอก น้องแบมเฒ่าแล้ว <laughs> ก็สิมีแต่เด็กน้อยเล่นเนาะ น้องแบมก็มานะคะ เอาม่วนเอาสนุกสนานนะคะ มาประชาสัมพันธ์นะคะ ไผมีบุตรหลานนะคะ เที่ยวปีมงปีใหม่ เก็บเรื่องราว เก็บสตอรี่ เก็บความทรงจำกลับไปเล่นไปม่วนไปซื่นกันจ้ะ ปีละเทื่อค่ะ แต่ว่าเขาก็จัดดูอยู่ดอกค่ะ บ้านดุงเฮานี่มีแต่บ้านคนรวยเขาว่า ไปนอกหลาย ไปนอกหลาย เมียฝรั่งหลายบ่พี่น้อง <laughs> มีแต่งาน งานบักใหญ่หนึ่ง พัฒนาเร็วๆ แหน่เด้อจ้าบ้านดุง แบบปังๆ ปัวๆ นะจ้า บ้านเฮาสิได้เจริญ เจริญ เจริญนะคะ เด็กน้อยบ้านเฮาสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานไกลบงไกลบ้านจ้ะพี่น้อง สู้ไป สุขสันต์วันปีใหม่นะ จุ๊บๆ